เมื่อความชั่วร้ายกลับคืนมาอีกครั้ง ความหวังเดียวของเหล่ามนุษย์ก็คือราชินีอิโลราดาแนน จอมเวทสูงสุดแห่งอาณาจักรทั้งเก้า เธอคนเดียวที่สามารถต่อกรกับเหล่าปีศาจและปกป้องโลกนี้ได้ สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Willow ซีซั่นหนึ่งตอนที่ แปด และเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้ เมื่อคิดและดาแนนมาถึงที่นครอิมเมโมเรียล พวกเธอก็ได้เจอกับเอริกที่มาในลุคใหม่ พร้อมกับปีศาจเกลอีกสามตัวที่โผล่ออกมา เอริกก็ดีใจเป็นอย่างมากที่พวกเธอมาถึงที่นี่ได้ และได้พบพวกเธออีกครั้ง จากที่เอริกเคยเรียกเธอว่าโดบมาตลอด ตอนนี้เขาก็ได้เรียกเธอว่าอิโลราดาแนน ดาแนนก็สงสัยว่าเอริกรู้ได้ยังไงว่าเธอคืออิโลราดาแนน เอริกก็บอกไปว่านางเป็นคนบอก นางอยู่ในวิหาร นางไม่ได้ชั่วร้ายอย่างที่พวกเธอคิด ตัดภาพไปที่เกดอนและเจด พวกเขาก็ได้กระโดดลงไปข้างล่าง เพื่อตามคิดกับดาแนนไป ส่วนแท็กซัสบแมน เขาก็ลังเลอยู่สักพัก แล้วก็กระโดดตามพวกเขาไป ส่วนวิลโลเขาก็เลือกที่จะกลับบ้าน ตัดภาพไปที่เอริก เขาก็ได้พาพวกเธอเข้ามาในวิหาร จากนั้นนางก็ได้โผล่ออกมา คิดที่เห็นนางจึงเรียกนางว่าโคน แต่เอริกเรียกนางว่าผู้นำทางของเวิร์ม นางจับปลุกเขาขึ้นมา และนำพายุใหม่มาสู่โลกนี้ นางจึงได้ยื่นข้อเสนอให้กับพวกเธอ ถ้าพวกเธอเข้าไปข้างในแสงนั้น นางก็จะยอมปล่อยพวกเขากลับบ้าน คิดกับดาแนนจึงได้ยอมตกลง ตัดภาพไปที่เกดอนกับเจด พวกเขาก็ได้มาถึงนครอิมเมโมเรียล แต่แท็กซัสบอแมนเขาก็ตามมาด้วย แต่ทว่าพายุก็กำลังมุ่งหน้าเข้าไปในเมือง พวกเขาจึงต้องรีบเข้าไป ส่วนทางด้านคิดกับดาแนน พวกเธอก็ได้เดินเข้าไปในแสง แต่พอพวกเธอเข้ามาก็พบผู้คนมากมาย แล้วซอชาแม่ของคิดก็ได้เดินมาหาเธอ ซึ่งพวกเธอทั้งสองคนก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ระหว่างนั้นเอริกก็ได้เดินมาหาดาแนน แล้วพาเธอไปที่ต้นไม้ ส่วนทางด้านบอแมน พวกเขาก็ไม่เห็นใครเลย เจดที่เห็นประตู เธอก็รู้ว่าพวกเขาต้องอยู่ข้างในนั้น ซึ่งพายุก็กำลังใกล้เข้ามาหาพวกเขา แต่ว่าบอแมนทำยังไงก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ จึงได้ให้เกดอนใช้เวทมนต์เปิดประตู แต่เวทมนต์ประตูมันแรงมาก เกดอนจึงไม่สามารถเปิดประตูได้ แล้วปีศาจที่ลอยมาก็ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นหิน ส่วนทางด้านดาแนน เอริกก็ได้ขอเธอแต่งงาน และได้มอบน้ำสีเหลืองให้กับเธอดื่ม ส่วนทางด้านคิดแม่ก็ได้พูดกล่อมเธอ และให้เธอได้ใช้ชีวิตกับคนที่เธอรัก พร้อมกับมอบน้ำสีเหลืองให้เธอได้ดื่ม แต่ทว่าคิดก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกอยู่ในหัว พ่อได้ปลุกคิดจนเธอได้สติกลับคืนมา คิดจึงรีบไปหาดาแนนแต่กลับไม่เจอเธอจึงได้ถามนางว่าเธอไปไหนนางก็ไม่ยอมบอกและผิดหวังกับคิดเป็นอย่างมากนางอยากได้หลานทั้งสองคนมาอยู่ด้วยแต่บางคนมันก็ซื้อใจไม่ได้จากนั้นนางก็เปลี่ยนให้คิดกลายเป็นหินต่อมาดาแนนก็ได้เข้าพิธีแต่งงานเธอก็เห็นพวกเพื่อนๆมาร่วมงานแต่งนี้ด้วยแต่ก็มีท่าทีที่ดูแปลกไปแต่เมื่อเอริกกับดาแนนกำลังจะจูบกันเธอก็ได้เปลี่ยนใจขึ้นมาระหว่างนั้นเองวิลโลก็ได้โผล่มาพร้อมกับไร่เวทมนต์จนทำให้อีโลราดาแนนได้สติกลับคืนมาแล้วคนที่กลายเป็นหินก็ได้กลับคืนมาเป็นปกติส่วนนางที่เรียกว่าโคนหรือผู้นำทางก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจแล้วเหล่าสมุนพวกเกลก็ได้โผล่ออกมาทุกคนจึงได้หยิบดาบออกไปต่อสู้ส่วนดาแนนเธอก็ได้หยิบคทาแล้วโจมตีใส่ปีศาจแต่ทว่าเอริกก็ได้มาขวางเอาไว้มันจึงทำให้เขากระเด็นลอยออกไปแล้วเจ้าปีศาจก็ได้ปัดคทาออกจากมือของเธอแต่ว่าเกดอนก็ได้หยิบคทาของดาแนนขึ้นมาและเขาเชื่อมั่นว่าเขาทำได้จากนั้นเกดอนก็ได้ใช้เวทมนต์โจมตีใส่ปีศาจด้วยพลังที่เขามีทั้งหมดแต่ทว่ามันก็ไม่พอที่จะเจาะการป้องกันของปีศาจได้จนเขาได้หมดแรงลงเจ้าปีศาจก็ได้ทำการหักคทาเชอรินเดียทิ้งทันทีซึ่งดาแนนก็ได้ขอร้องให้ปล่อยเกดอนไปแต่เจ้าปีศาจก็ไม่สนใจและได้ส่งเขาเข้าไปในแสงดาแนนจึงได้วิ่งมาที่ประตูเธอจึงได้เห็นกองทัพของเวิร์มและสิ่งที่น่ากลัวกำลังจะมาระหว่างนั้นเองเธอก็สามารถใช้พลังได้โดยไม่ต้องมีคทาส่วนทางด้านบอแมนเขาก็ได้มอบชุดเกราะให้กับคิดเพราะคิดคือเจ้าหญิงเธออาจจะเปิดใช้งานชุดเกราะได้และมอบกุญแจให้กับเจดเขาก็ให้พวกเธอไปช่วยดาแนนส่วนตัวเขาเองก็จะจัดการพวกเกลส่วนดาแนนเธอก็ได้ใช้เวทมนต์ต่อสู้กับเจ้าปีศาจส่วนคิดกับเจดก็ได้มาต่อสู้กับเอริกทางด้านดาแนนก็พลาดท่าเธอก็กำลังจะถูกเจ้าปีศาจจัดการแต่ทว่าเธอคือจอมเวทสูงสุดของอาณาจักรทั้งเก้าเจ้าปีศาจจึงได้ถูกพลังของเธอจนกระเด็นออกไปเมื่อพวกเขาทั้งสองโจมตีพลังใส่กันแต่ว่าพลังของดาแนนเหนือกว่าเป็นอย่างมากเจ้าปีศาจจึงได้พ่ายแพ้และถูกจัดการลงเอริกที่เห็นนางถูกจัดการจึงรีบมาหานางทันทีนางจึงได้มอบพลังให้กับเอริกและแต่งตั้งเอริกเป็นผู้นำทางส่วนทางด้านคิดและเจดที่เห็นเอริกกำลังจะกลายเป็นพวกมันเจดจึงได้ใช้กุญแจเปิดชุดเกราะไคมิเลียนให้กับคิดจากนั้นชุดเกราะก็ได้กลายร่างเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีส่วนเอริกเขาก็ได้กลายเป็นปีศาจแล้วเข้าไปจัดการดาแนนแต่ว่าคิดเธอก็ได้เข้าไปขวางเขาเอาไว้จากนั้นทั้งสองก็ได้มาต่อสู้กันเอริกก็บอกว่าพลังของเขาเหนือกว่าชุดเกราะของเธอมากเขาก็จะจัดการทุกคนที่มาขวางทางคิดจึงได้ดึงดาบออกมาอีกข้างแล้วต่อสู้กับเอริกด้วยดาบคู่จนในที่สุดเอริกก็พ่ายแพ้ให้กับเกราะเพชรเจ็ดสีแต่ดาแนนเธอก็ได้ห้ามคิดเอาไว้ส่วนวิลโล เขาก็ได้ทุบไม้เท้า แล้วมอบมณีให้กับคิด วิลโลก็บอกว่าให้คิดพูดกับเอลิก ถ้าหากเอลิกมองเห็นแสงสว่าง เขาจะกลับมาหาเธอเอง คิดจึงได้จับมือเอลิกแล้วพูดคุยกับเอลิก มันจึงทำให้ความทรงจำของเขาก็ได้กลับคืนมา แล้วเอลิกก็ได้หายกลับมาเป็นปกติ ส่วนบาแมนเขาก็รอดกลับออกมา เขาได้มอบฟุตให้กับดาแนน มันคือสิ่งสุดท้ายที่เหลือจากเกดอน แต่เอลิกก็บอกว่าถ้าเราเดินไปข้างนอกนั้น เดี๋ยวมันก็วนกลับมาที่นี่เหมือนเดิม แต่บาแมนก็ไม่คิดเช่นนั้น เดี๋ยวเราก็หาทางจนได้ แต่เจคก็พูดว่าพวกเวิร์มน่าจะอยู่ในนั้น เราควรกลับไปจัดการพวกมันก่อนดีไหม แต่วิลโลก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไม่นาน พวกมันก็จะมาหาเราเอง แล้วพวกเขาก็ได้เดินออกไปจากเมืองนี้ ส่วนทางด้านเกดอน หลังจากที่เขาผ่านแสงเข้ามา เขาก็ได้เห็นผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก เกดอนจึงได้ถามผู้หญิงคนหนึ่งว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอคนนี้มีหน้าตาเหมือนกับอีโลราดาแนน เธอจึงได้บอกกับเกดอนว่านี่คือยุคใหม่ของโลกนี้ เพื่อนำโลกนี้ไปสู่แสงสว่าง เธอจึงอยากให้เกดอนคอยต่อสู้อยู่เคียงข้างเธอ แล้วตอนที่แปดก็ได้จบลงไป สำหรับซีซั่นหนึ่งก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวซีซั่นสองมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดก็จะนำมาลงให้อีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ